วันนี้เราจะมา เรียนรู้การ ดูว่าเราได้ให้สิทธิ์ตัว G Suite Enterprise for Education กับ User ไหนไปบ้างนะครับ ตอนนี้ผมได้ให้สิทธิ์ไปแล้ว 3 ท่านนะครับ เราก็จะเข้าไปดูที่การเรียกเก็บเงินนะครับ เราก็จะไปดูนะครับ ตอนนี้มีการมอบหมายไว้แล้ว 3 ท่านนะครับลองคลิกเข้าไปดู 3 ท่านมีใครบ้างนะครับ เราก็จะสามารถดูได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเรียกสิทธิ์คืนตรงนี้นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เราก็คลิกไปที่ User นั้นๆนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับทำเหมือนกันนะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็ยกเลิกสิทธิ์คืนตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ บันทึกไป เหมือนกันนะครับ ลองกลับไปที่หน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะดูว่าตอนนี้ User ที่เราได้มอบหมายสิทธิ์นะครับ Enterprise ไปนะครับ ก็จะเหลือ 2 คนนะครับ ตามนี้นะครับ 1 สิทธิ์ที่เราดึงออกไปก็จะหายไปนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ